โอ้ โอ้ยผักหมดยังวะเมื่อกี้ มัวจะตีกับผี และแล้วเราก็มาถึงในคืนที่สอง เลขสามคือเลขสุดสยวยกิ้วโทรศัพท์เข้าครับผม
You're still alive. I
คุณยังมีชีวิตอยู่ฉันหมายถึงเกิดอะไรขึ้นไอ้ ยังมีชีวิตอยู่จะมีหน้าเปลี่ยนเรื่องอีก
Tapping
ลูกค้าเราได้ส่งความคิดเห็นมาให้เราและใช่กติกามีการเปลี่ยนแปลงฟังให้ดีและอย่าลืมใช่ไม่ลืมหรอกลืมแล้วรู้ว่าจะเป็นไง
If lights will shut
ตั้งแต่นี้ไปถ้าไฟดับลงคุณควรหลบอยู่ใต้โต๊ะกลางตรงกลางและอย่าเปิดตาจนกว่าไฟจะสว่างขึ้นอีกครั้งอืมมีอีเวนต์ละ
And the last.
และครั้งสุดท้ายคุณอาจจะได้สัมผัสกับสิ่งที่ระบายออกมาจากด้านบนอย่ามองขึ้นไปโดยเด็ดขาดห้ามทำและทำตามปกติ
Handle orders like
ห้ามกูมองขึ้นไปบนเพดานนี่หรอ
you know, I
คุณรู้ไหมฉันเห็นด้วยกับกฎเหล่านี้ว่าแปลกประหลาดแต่ฉันคุ้นชินแล้วแหละ แต่กูเนี่ยกูผู้เนี้ยไม่คุ้นชินนะ ไม่คุ้นนะพี่ฮัลโหล ฮัลโหลอ้าย เฮ้ยเหมือนของจะเพิ่มขึ้นว่ะ อู้เพิ่มขึ้นมาสามอย่าง อันนี้เพิ่มขึ้นมาสองอย่าง นี่แหละขายของมันเลย อันนี้คุณลูกค้ารับเป็น ไก่ผักกาดมะเขือเทศคุณลูกค้าไม่อยากลองเมนูใหม่ผมหรอ ทางร้านเนี่ยมีเมนูใหม่มาแล้วนะครับ คุณลูกค้ารับเป็น ผัก แล้วก็เป็นมะเขือเทศเหมือนเดิมนะครับ เมนูใหม่เนี่ยเรามีเยอะแยะเลยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็กาแฟแช่แข็งฮะ กาแฟแช่แข็งวะสั้น อีกอันหนึ่งคือ น้ำอะไรวะเนี่ย น้ำอะไรอ่ะ เหมือนมาม่าถ้วยเลย กันหน้าเชิญใหม่ครับคนต่อไปครับผม ปิงปิงปิงคนต่อไปเชิญได้ มันให้เราซ่อนไงวะ นี่เหรอนี่เหรอ ทันแน่ กูรู้แล้วว่ากูจะอยู่ยังไงกูต้องอยู่นี้สินะ อันนี้คืออู้สั่งเยอะจัง ไก่แตงกวาชีสมันทอด เอาเอานี่ก่อนไก่ แตงกวาชีสมันทอด ได้แล้วครับเมนูของคุณลูกค้า แล้วก็รับเป็นโครา โคราโครา อ่าลูกค้าได้แล้วครับผม อ้าว อ้าว อันเมื่อกี้คุณลูกค้าไม่เอาเหรอทำไมอ่ะ ผักกาดแตงกวามันฝรั่งกูทำผิดเหรอ กูทำผิดหรือกูปาผิด ทำไมแก ผักผักผัก แตงกวา แล้วก็ มันฝรั่งทอด อ่ะ อันนี้ถูกแน่นอน โอเค คนต่อไปครับผม เชิญคนต่อไปครับผม คนต่อไปรับเป็น ผักแตงกวา ผักชีสมันทอด โอเค ทำอันแรกก่อน ผักแตงกวา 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 แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็น ลืม ผัก แตงกวาชีสมันทอด อีกอันหนึ่งเป็นแตงกวาชีสมันทอด แตงกวา แตงกวา ชีสชีสเอาตรงนี้แล้วกัน เสียดายของ แล้วก็มันทอด โอเค แล้วก็ ผักแตงกวาชีส ผักผักผัก โอ้ยวุ่นวายจัง ขายของคนเดียวนี่มันวุ่นวายจังเลย อะไรวะ ผัก แตงกวา ใช่ไหมอุ้ยเชี่ยลืม แตงกวาชีส แตงกวาชีส โอเค นี่ครับคุณลูกค้า อะไรกันกับกาแฟแช่แข็ง เอาไปอุ่นด้วยนะลูกค้ามันแช่แข็งอยู่ ถ้าลูกค้าไม่อุ่นนี่ลูกค้ากินเป็นไอติมนะครับ คนต่อไปครับผม ไฟดับ มุด ปิดตากดต่อไปเพื่อปิดตากดรัวรัว แล้วจะรู้ได้ไงว่าไฟติด กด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  กดกดเฮ้ยเฮีย เฮียเห็นไหม มีคนมานั่ง จ้องกูตรงนี้ด้วย โอ้โห กลับบ้าน ไม่เอาแล้วตังค์อะ กลับบ้าน สยองยิ้วกิ้วกิ่ว แต่ค้ายืนอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะเราไปเติมของก่อน เอาแตงกวา ชีสมันทอด เดี๋ยวเติมของก่อน ลูกค้าห้ามไปไหนนะ ลูกค้าอยู่ด้วยกันก่อนนะ โยนไปเลยกัน แล้วก็ชีส มันทอด มันทอด มันทอดอยู่ไหน มะเขือเทศ เนี่ย แตงกวาแตงกวา เอ้าหลุดมือ แตงกวา แล้วก็ มันฝรั่งทอด โอเค ครบ เนี่ยมันลุกอ่ะนะ เอาหยิบได้ทีละอันเหรอ ทำไมมันหายไปวะ เอามันไม่ได้หายมันกระเด็น แล้วก็อันนี้ เอาชีสไปเนี่ย กูไม่ได้จะซ่อนเว้ย กูไม่ได้จะซ่อนเว้ย เอาออกไม่ได้ด้วย กูไม่ได้จะซ่อน กูจะหยิบ กูจะหยิบ เออ ชีส ชีสหาย ใครกินชีส ชีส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  เอ้ามันทำไมโทรศัพท์มันสัมผัสไม่ได้วะเนี่ย อ่ะ โอเค ลูกค้าเอาอะไรอีกครับ ไก่แตงกวา ลืม ขอโทษ I am sorry ทำไมขี้ลืมงี้วะเรา ไข่แตงกวา อ่านี่คุณลูกค้า แล้วก็ โอเค ครบครับ อุ้ย พอพอของมันเยอะแล้วอะมันทำยากอยู่นะเว้ย กว่าจะเสร็จแต่ละอัน เออเนื้อ ให้เนื้อ ห่อเนื้อ ครับ เนื้อ เนื้อห่อเนื้อ เนื้อห่อเนื้อ เอาแค่เนื้อใช่ไหม เขาบอกเนื้อห่อเนื้อ อ่ะ กูเนื้อในเนื้อเลย เอาเนื้อห่อเนื้อ ไป ขอบคุณ ขอให้ระมัดระวัง ระวังอะไรพี่ พี่ พี่ระวังอะไรอ่ะ พี่ เอา มาบอกให้ระวังแต่ไม่บอกหนูว่าระวังอะไร คุณนุ๊ก โอ้โห คุณ สั่งเยอะเกิน ผัก มะเขือ แตงกวา มันฝรั่ง ไม่มีชีส โอเค ใส่ทุกอย่างยกเว้นชีส ว่างั้นเถอะ ผัก ผัก มะเขือเทศ แตงกวา แล้วก็มันฝรั่ง โอเค อ้าว ไม่ใช่ ผัก มะเขือเทศ แตงกวา ไม่ใช่หรอ เมื่อกี้กูห่อผิดหรอ ว่าห่อถูกอยู่นะ แล้วทำไมจอไม่หันวะเออ ผัก แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มี แตงกวา ฝรั่งทอด อ่ะเนี่ย เออก็ใช่นี่ มะเขือเทศแตงกวาฝรั่ง มะเขือเทศมะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเทศแตงกวาฝรั่ง มะเขือเทศ แตงกวา แตงกวา ฝรั่ง โอเค ยังจำได้อยู่ยังดูไม่เอ๋อเท่าไหร่ แล้วก็โครากับกาแฟแช่แข็ง คุณลูกค้าอย่าลืมอุ่นกาแฟนะคะมันแข็งอยู่นะ กระดาษเชียใหม่ค่ะ คนต่อไปค่ะ เชิญคนต่อไปได้ค่ะ ระแวงว่ะ อุ้ยอันนี้อันนี้สั่งน้อย แตงกวามันทอด แตงกวาแตงกวา แตงกวามันทอด แตงกวามันทอด โอเค แล้วก็กาแฟแช่แข็งกับอันนี้ โอเคโอกาสได้ใช่ไหมครับผม คนต่อไปครับผม นี่นั่งอ้างเล่นมานานมากจนเอ๊ะ ไฟกระพริบ เฮ้ย Oh my goodness น้ำลายไหล เฮ้ยเหมือนตามกูเลย เขาบอกว่าห้ามเงยขึ้นไปเด็ดขาด คุณคุณลูกค้ารับอะไรดีครับ อืมมันอยู่บนหัวกูเนี่ย ไอ้เหี้ยน้ำลายโสโครก ผักแต่กว่าชีส อุ้ยแม่งอยู่บนหัว อิว น่าเกลียดน้ำลาย แล้วมันจะเข้าไปใน อาหารลูกค้ากูไหมเนี่ย เฮียไม่กล้าเงยเลย มันอยู่บนหัวกูเนี่ย มาทำเหี้ยอะไรบนหัวกูเนี่ย แล้วก็ ไก่มะเขือเทศแตงกวา อยากขึ้นไปอยากดูอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ข้างบนหัวกูเนี่ย แต่ก็ไม่กล้านะเว้ยน่ากลัวอยู่ อะไรวะอะไรวะเมื่อกี้เขาเอาอะไรวะลืม อ่ามะเขือเทศแตงกวา มะเขือเทศแตงกวา เราจะไม่กลัวกับสิ่งอะไรทั้งนั้นเราจะตั้งใจบริการให้ลูกค้า นี่ครับผม แล้วก็ ชีสมันทอด เหี้ยอุ้ยตัวอุ้ยตกใจเงาตัวเองเมื่อกี้อยู่ๆเงาแม่งก็สูงใหญ่ขึ้นอ่ะ ไอ้เหี้ยกูลืมเขาสั่งอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลืมจริง ชีสมันทอด อุ้ยกูหล่นหมดแล้วเนี่ย อุ้ยออกไปจากหัวดิ หนักหัวเนี่ยหนักคอด้วย อุ้ยกูใส่หมดไหมนับเกี้ยเหมือนใส่ไม่หมดเลย เอามึงจะซ่อนหับคอมึงเหรอ อย่าเงยไอ้เหี้ยเกือบแล้ว เกือบเงยแล้วกู ไม่ใช่ ลืมใส่มันทอดเมื่อกี้ โอ้ โอ้แม่จ๋าช่วยลูกด้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายจะบอกมีสิบป่องก็ไม่หาย ไปหาหมอบอกบอกคุย หมอบอกขึ้นไปหาพ่อมึงเหรอบนนั้นอะขึ้นมาเบี้ยอะไร ขึ้นขึ้นทำไม กาแฟแช่แข็งกาแฟแช่แข็ง อ้าว แล้วเอากาแฟต้องเงยขึ้นไปเอาด้วยนะ โชคดีครับคุณลูกค้า เอาไอ้บนหัวไปด้วยได้ไหมอะ คนต่อไปเร็วๆเร็วๆรับเลยดีครับ ประกาศ มะเขือแตงกวา ประกาศมะเขือแตงกวา เฮ้ยมันไม่ไปหรอเมื่อไหร่จะไปเนี่ย หนักคอคอกูหักแล้วนะ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะอะไรวะลืม มะเขือเทศแตงกวา มะเขือเทศมะเขือเทศ แตงกวาอุ้ยแตงกวาจะหมด ไม่อยากเดินไปเอาของคนเดียวอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว อะไรก็ได้ถ้ามาเกาะแบบเนี้ยช่วยเรียกลูกค้าด้วย ช่วยทำมาหากินด้วยไม่ใช่มาอยู่เฉยๆเข้าใจปะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ คนต่อไปครับผม คนต่อไปครับผม นี่มันเงากูหรือเงาใครเห็นไหมอันแน่เงามันแน่เลยมันเกาะคอกูอยู่กูรู้แล้วเมื่อกี้เงาอ่ะมันอยู่ตรงคอกูเลยเนี่ย แม่งเอ้ย แล้วลูกค้าเขาไม่เห็นกันหรอวะ ประกาศมะเขือแตงกวาชีสประกาศมะเขือแตงกวาชีส ประกาศประกาศประกาศมะเขือแตงกวาชีสประกาศมะเขือแตงกวาชีส ประกาศมะเขือแตงกวาชีส ประกาศมะเขือ มะเขือแตงกวา แตงกวาหมด ชีส ไม่เอาของใช่ไหมเนี่ย ลูกค้าอย่าเพิ่งไปจากหนูนะลูกค้าอยู่กับหนูก่อนนะ เอาอะไรบ้างวะนี้ เอาเอามะเขือ เอาไม่หมดเลยจบ เดี๋ยวเอาของก่อนนะคุณลูกค้า มันฝรั่งทอด แล้วก็ นี่วะอันนี้มะเขือเอ้ยแตงกวาเยี่ยมใช่มะเขือ ผักกาด เอ้าเหมือนมึงไม่ไปนู่นเนาะมึงต้องอยู่ตรงนี้ทำไม มะเขือมะเขือ แล้วก็ ชีส เลย ขอเวลาสักครู่นะครับคุณลูกค้าขออนุญาตเอาของใส่ก่อนครับมึงจะนั่งทำไมกูไม่ได้จะนั่ง กูจะหยิบของ ห่วย มึงไม่ต้องกลัวมึงได้ซ่อนแน่ อือโยไปไกลเลยกูไปไหนแล้ว โอ้ยวุ่นวายว่ะ มันฝรั่งกูหายไปแล้ว มันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่ง เนี่ยแล้วมันฝรั่งไม่ไม่ไปกินนี่คือน้ำกองตรงนี้นะ แล้วจะหยิบ อีป่าไม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยกูไม่ได้จะนั่ง กูจะข้างกูไม่ได้จะนั่งอ่ะนานานา พระเจ้าจอด อืม มันฝรั่ง จะเอามันฝรั่งเนี้ยมันติดอยู่เนี้ย เอาไอ้เหี้ยเอาไม่ได้ด้วยแล้วแตงกวากูไปไหน โอ้ชีวิต เอามันฝรั่งใหม่แตงกวาใหม่ ลูกค้าเราจะคู่เด้ออย่าเพิ่งบ่นกูเด้อ แตงกวาไป เออ มันฝรั่ง นี่เดินจะปวดขาหมดแล้วเนี่ย แน่ โอ้ย อยากกรีด ไป เออ อืมเมนูต่อไป เออมะเขือชีสมันทอดมะเขือชีสมันทอด มะเขือมะเขือมะเขือ มะเขือชีส ชีส มันทอด อ่าไก่ก็ไม่ใส่ เร็วๆจะรีบไปเอาเงินหิวเงินเนี่ย ทำไมมันเงียบวะ โอเคลูกค้ามา ผักกาดแตงกวาชีสผักกาดผักผักหวัดว่ะ น่ะลิ้นพันแหละผักกาดแตงกวาชีส มีชีสอยู่ตรงนี้พอดีเลย หยิบหยิบดิ ชีสแล้วก็ผักกาด ผักกาด ใช่ไหมใช่ไหม ผักกาดแตงกวาชีส เราใส่ไปบ้าง เหลือเหลือแตงกวา เออ โอเค แล้วก็ มะเขือแตงกวา มันฝรั่ง จะปิดร้านแล้ว ไฟดับซ้อน กดจิ้มเรื่อยๆ ห้ามเปิดตาโดยเด็ดขาด อย่าเปิดตาหันแน่อ้าวไอ้เหี้ยตายชิบหายมึงเอ้ย อืมจะจบอยู่แล้วแม่งเอ๋ย แล้ว
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการขายของกะดึกของเรา ถึงจะอยู่ไม่ถึงคืนที่สามก็เถอะอย่างน้อยก็แบบ ก็อยู่ในคืนที่สามแล้วกันอาคิดซะว่ามันมันผ่านละ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ